สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับโอ้มาเย็นเลยนะนะครับมา สามโมงนะครับสามโมง สามโมงสี่สิบนะครับเนาะสามโมงเย็นนะครับ ก็พอดีวันนี้นะครับ ยุ่งๆนิดนึงนะครับเนาะก็ มีงานด้วยแล้วก็พาเด็กไปเรียนด้วยนะครับก็ วนไปวนมานะครับก็เพิ่งกลับเข้าบ้านนะครับเนาะ ก็เพิ่งจะมีเวลาว่างนะครับ นะครับเราก็มาชมพระสองพระกันนะครับเนาะ เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อโอภาสีนะครับเนาะเป็น นี่นะครับเป็นหลังยันนะเป็นนี่นะ นะครับพระรุ่นนี้ท่านนะนะครับ สร้างราวๆปีสองสี่แปดศูนย์นะครับสองสี่แปดศูนย์ถึงนะครับสองสี่แปดห้า นะครับพระรุ่นนี้ท่านนะครับเดี๋ยว ผมขออนุญาต แกะก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็นะครับเนื้อหานะครับ เป็น เป็นผงธูปนะพวกนี้นะครับเป็นผงธูปหรือบางคนก็เรียกผงกสิณไฟนะครับเนาะ เพราะอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับเนาะสายหลวงพ่อโอเลยหลวงพ่อโอภาสีนะครับท่านจะชอบ ท่านจะท่านบูชาไฟนะครับเนาะท่านเวลาใครให้อะไรมาท่านก็จะเผานะครับ ท่านจะเผาหมดนะพวกนี้นะแต่ท่านไม่เก็บนะครับท่านก็คือทำลายกิเลสนะครับท่านเผากิเลสเงินทองท่านเผาหมดนะครับนะ นะครับก็คืออันนี้เบื้องต้นของหลวงพ่อโอหลวง หลวงพ่อโอภาสีนะครับนะที่ที่วัดท่านก็จะมีเห็นไหมครับที่บูชาไฟนะครับเพราะท่านเหมือนสำเร็จกสิณไฟนะครับผม นะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเพื่อนพี่นะครับเนาะเนี่ยนะครับไอ้คำว่าหลังยันผมเนี่ยนะครับเนาะนะครับ บางคนก็ว่าจปรนะครับอ่านว่าจปรบางคนก็ว่าชวนนะครับเนาะชื่อท่านนะครับมหาชวนนะครับ นี่นะครับบางคนก็ว่าลายกนกนะครับนะก็ ก็ดูเอานะครับนะผมก็บอกว่าหลังยันแล้วกันเพราะมันหลาย ข้อมูลเหลือเกินนะครับเนาะนี่เห็นไหมครับ จะเป็นผงธูปนะครับผงที่ที่ท่านเผาอ่ะนะเพื่อนพี่นะเผา ของอะไรใส่เข้าไปนะครับนะครับนี่ นะครับเราก็มาดู มาดูแนวทางเล่นหาก่อนนะนะครับก่อนที่จะลงกล้องส่องนะครับ นี่นะคุณพี่นะก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ดูนะครับ พระรุ่นนี้นะครับเนี่ยคล้ายๆกันท่านจะเป็นเหมือนลง เนี่ยเหมือนลงชาแลกนะคุณพี่นะครับเหมือนลงชาแลก นี่นะครับเหมือนลงชาแลก เนี่ย เหมือนลงชาแลกรักษาสภาพนะครับมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับพระทุกองค์จะมีเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยจะเป็นหลังเหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ย นะครับดูด้านหลังนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ที่เหมือนกันเห็นไหมครับ จะเหมือนลงชาแลกนะนะครับ เนี่ย ดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ของผมด้วยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เหมือนลงชะแลกนะครับ รักษาสภาพพระนะนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่นะเห็นไหมครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อโอภาสีนะครับเนาะนี่ ก็นะครับเขาก็ว่านะครับสองสี่แปดศูนย์บางบางก็ว่าสองสี่แปดห้านะครับบางก็ว่าสองสี่แปดสองนะครับ ก็ราวๆนี้แล้วกันนะนะครับสองสี่แปดศูนย์ถึงสองสี่แปดห้านะครับเราเอา คร่าวๆแล้วกันนะเพื่อนๆนะครับ ประวัติการสร้างนะครับเนาะก็เขารู้กันแล้วนะนะครับประวัติการสร้างแล้วก็เนื้อหานะครับ เป็น ผงธูปนะครับเนาะเป็นผงธูป ก็เป็นผงที่ท่านเผาของนั่นแหละเพื่อนๆนะครับเนาะง่ายๆนะครับเพราะท่านบูชาไฟนะครับเนาะ ก็คือท่านเผาของนะครับท่านเผาของเพื่อที่ท่านจะแบบเผาเงินเผาทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ เพื่อที่จะแบบท่านถือว่าท่านเผากิเลสนะครับเนาะเงินก็คือกิเลสนะนะครับจนที่ท่านอยู่วัดก่อนที่จะย้ายมาอาสมบางมดนะครับท่านโดน ท่านโดนพระสงฆ์หลายรูปเขา เขากลัวไหม้กลัวไหม้วัดเขานะครับท่านท่านก็เลยโดนเชิญออก มาจากวัดนั้นนะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับ นี่นะ ก็มาหลงกล้องส่องกันนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับ นี่นะครับจะเป็นออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับเหมือนเขา ทามาตั้งแต่ดั้งเดิมนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับเราด้านหลังนะครับเนาะเห็นไหมครับ อืมผม อ่านไม่ออกนะครับเราบางสายก็ว่าจอกปลอนะครับเนาะบางบางสายก็ว่าชวนนะครับเนาะ ก็ชื่อท่านนะครับเนาะท่านมหาชวนนะครับแล้วก็ นะครับ แล้วก็หลังกนกนะบริเวณนะครับเนาะที่เขาพูดพูดกันนะครับ นะครับ นี่ดูนะครับ ดูนะครับเนาะก็ดูเนื้อหานะครับมันก็มี เนี่ยคล้ายๆผงคล้ายๆธูปนะพวกนี้นะเห็นไหมครับน้ำตาลเทาๆนั่นนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะนะครับเนาะ หน้าหลังขอบนะครับ นี่นะครับก็ดูคร่าวๆนะครับเนาะวันนี้นะครับเนาะเอาสั้นๆแล้วกันนะพรุ่งนี้นะเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับพระที่ผม ก็ได้มานั่นแหละครับที่ผมมาตัดๆนะครับผมไม่ได้ซีนเก็บนะ นะครับผมไม่ได้แบบเป็นคนเรียบร้อยขนาดนั้นนะครับผมไม่ได้ซีนเก็บนะครับ ก็ได้มาอย่างเงี้ยผมก็เก็บอย่างนี้แหละวันนี้นะครับเนาะเก็บแบบซีนๆนี้แหละนะครับไอ้ที่ตัดๆก็เก็บมาแต่ดั้งเดิมที่เจ้าของเดิมเขาซีนมานะวันนี้นะ ผมไม่ได้ซีนนะครับผมซีนไม่เป็นนะครับเนาะ นะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับเนาะที่แวะรับชมนะครับ ก็ ถ้าใครที่เข้ามาใหม่นะครับเราก็ฝาก ช่วยละกันนะครับนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่องให้ผมก็ด้วยนะครับแล้วกันนะครับเนาะ วันนี้เอาสั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ไม่ถึงสิบนาทีนะครับก็ ไม่เมื่อยพีๆพอสมควรนะครับก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับผมนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ